สวัสดีครับ นี่เป็นคลิป after นะครับของบทที่ 1 เรื่อง 3 คิด ก็หลังจากที่คุณอ่านบทที่ 1 จบ แล้วคุณก็มีโอกาสนะครับ สแกนบาร์โค้ดบทที่ 1 นี่ก็คือคลิปแรกนะครับที่เราได้เจอกันนะครับ ผมเรียกว่าการ after meeting นะครับ การสรุปความคิดใจความสำคัญของบทที่ 1 ในคู่มือ Welcome นะครับ เรื่อง 3 คิดให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ฟัง เริ่มต้นเลย เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงมีโอกาสได้เจอผมเนี่ยในคำนำแล้วนะครับ หลังจากที่สแกน QR code ในคำนำตรงนี้ จากนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเขาว่าระบบคืออะไรนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ทวนอีกทีหนึ่งว่าระบบ S55 คือระบบการทำงานการฝึกอบรมแบบมืออาชีพ S55 ช่วยแก้ปัญหาความเข้าใจผิดเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย เรื่องนี้สำคัญนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ผมมีโอกาสเอาแค่คำว่าระบบ ไปเปิดใจคนหลายๆคนที่ผมสปอนเซอร์ ความหมายคือยังไง ความหมายคือวันนี้คุณต้องคุยให้เป็นนะครับว่าวันนี้ อะไรคือคำว่าระบบ แล้วการใช้แฟรนไชส์ในการขยายเครือข่ายคือยังไง ถ้าคุณมีมุมมองเรื่องนี้ที่ดีนะครับ คุณแค่ใช้คำว่าระบบที่ดีคือแฟรนไชส์ส่วนบุคคล มันก็สามารถช่วยในการเปิดใจเพื่อนใหม่ได้แล้วครับ เพราะมันเป็นการช่วยสอนงานเริ่มต้นวิธีคิด แล้วก็สุดท้ายนะครับ ในระยะยาวเนี่ยยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการเงินและบริหารเวลาด้วย จากนั้นเนี่ย คำหนึ่งเลยนะครับที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยต้องอธิบายแล้วก็พูดให้เพื่อนฟังให้ได้รวมถึงตัวเองต้องเข้าใจนะครับ ก็คือระบบคือการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบ keyword สำคัญคือคำว่าเครื่องมือและคำว่าระเบียบ เครื่องมือนะครับ ก็จะมีพวกรอบประชุมนะครับต่างๆ พวกสื่อพวกคอร์สนะครับ ทั้งของกลุ่ม upline คุณแล้วก็ของบริษัท ตรงนี้เราเรียกว่าเครื่องมือทั้งสิ้นที่เป็นรอบประชุม อีกอันหนึ่งนะครับก็คือสื่อก็จะมีนะครับ ตั้งแต่สื่อคู่มือ Welcome ที่คุณกำลังได้อ่านได้ฟังนี้อยู่ ถือว่าเป็นสื่อ รวมถึงนะครับโบชัวแผ่นพับนะครับ หรือว่า Line แอดหรือว่าทุกๆอย่างนะครับ ที่ทางทีมเนี่ยจัดให้ ซึ่งเมื่อเขามีสื่อที่ดีแล้วนะครับ เขาก็จะทำการเซตเป็นระเบียบให้ว่าอะไรฟังก่อนหลังอะไรฟังยังไงยังไงบ้างนะครับสำคัญที่สุดเลยคือตัวคุณเนี่ยนะครับ ต้องสร้างระเบียบให้ตัวคุณขึ้นมาเอง เพราะทางผมทางทีม upline ของคุณนะครับ จะทำการสร้างระบบขึ้นมา แต่เรื่องของระเบียบเนี่ยตัวคุณต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆ ทีนี้ ระบบของเราชื่อว่า S55 ซึ่ง 5 ตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่า Five Start คือขั้นตอนการเริ่มต้น 5 ขั้นตอน ซึ่งจะอยู่ในบทที่ 3 นะครับของคู่มือเล่มนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยคือ Five Core ก็จะอยู่ในส่วนต่อๆไป สิ่งที่ทำให้ระบบทำงานได้นะครับ ก็คือคนต้องมีระเบียบนะครับ แล้วการที่ระบบเนี่ย work มาก แต่หลายๆคนยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ บอกเลยว่าสิ่งสำคัญคือคนเนี่ยขาดวินัยขาดระเบียบในการใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ อยากให้เรานะครับ บอกตัวเองเลยว่าในเมื่อเราเนี่ยตั้งใจทำแล้วที่จะทำธุรกิจนี้นะครับ ขอให้เราสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา ให้เราเป็นคนหนึ่งที่มีระเบียบในการใช้ระบบนี่แหละครับ คือความสำคัญของระบบ ทีนี้เรามาเริ่มนะครับ after กันในบทที่ 1 เรื่อง3คิดกันต่อเลยนะครับ3คิดที่เพื่อนๆได้อ่านเสร็จแล้วนะครับก็คือเป็นแนวคิดเริ่มต้นที่ถูกต้องในการทำธุรกิจนี้ซึ่งแน่นอนจะประกอบไปด้วยคิดที่ 1 คือ your own business คิดที่ 2 คือ long term business คิดที่ 3 คือ helping people to help themselves นะครับ ซึ่งไอ้3คิดนี่แหละจริงๆมันมีแนวคิดหลายอย่างมากในธุรกิจนี้แต่ผมคิดว่า3คิดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่ง3เรื่องนี้นะครับ มันจะมีผลมากๆกับการทำธุรกิจในเดือนที่2 3 4 5ซึ่งคำถามคือมีไหมคนที่เข้ามาในธุรกิจช่วงแรกแล้วเขาไม่ได้คิดตามแบบ3คิดนี้มีครับดูออกไหมในช่วงเดือน2เดือนแรกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกมากแต่พอเวลาผ่านไป3เดือน4เดือน5เดือนแล้วยิ่งธุรกิจเครือข่ายครับเป็นธุรกิจที่นะครับทีมงานจะมักจะคิดแล้วก็เป็นเหมือนเราถ้าเรามี3คิดที่ถูกต้องทีมงานของเราที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะอาจจะคิดเหมือนเราแต่ถ้าเรามี3คิดที่ไม่ถูกต้องหรือไม่มีเลยทีมงานที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะไม่คิดเหมือนเราตรงนั้นนะครับมันคือความแตกต่าง ของคำว่าองศาความคิดที่เวลาผ่านไปวันเวลาผ่านไประหว่างคนที่มี3คิด กับคนที่ไม่มี3คิดนะครับผมเชื่อว่าขนาดขององค์กรและรายได้ต่างกันมหาศาลเลยทีเดียวคิดที่1นะครับ ผมอยากสื่อให้คุณบ้างผมอยากให้คุณเข้าใจนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นนามธรรมการเปลี่ยนจากนามธรรมเป็นรูปธรรมนะครับคือคุณต้องเห็นภาพนะครับคุณจะโฟกัสได้เฉพาะสิ่งที่คุณมองเห็นนี่คือคำพูดที่ผมพูดบ่อยเสมอๆเพราะฉะนั้นการเห็นภาพคือคุณต้องเข้าไปในระบบคุณจะรู้ว่าคุณอยู่หาองค์กรคุณเป็นวงกลมวงแรกจากนั้นคือคุณก็จะเริ่มมีองค์กรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้แหละครับผมเรียกว่าคุณได้เริ่มสร้างความเป็นรูปธรรมขึ้นมาละ และถ้าตัวคุณเองนะครับได้ทำการเข้าเว็บไซต์แล้วก็ตรวจสอบสายงานนะครับดูคะแนนแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นรวมถึงนะครับซื้อของออนไลน์เป็นทุกอย่างสมัยเนี้ย ธุรกิจหลายๆอย่างนะครับจะเป็นธุรกิจผ่านพวกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันหรือเรียกธุรกิจออนไลน์อีคอมเมิร์ซนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจนี้เองนะครับคุณลงทุนเนี่ยหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวแต่ในธุรกิจ Legacy นะครับคุณจ่าย500 บาทคุณได้เป็นเจ้าของระบบนะครับที่ Legacy เนี่ยลงทุนเป็นหลัก10ล้านบาทเลยทีเดียวตรงนี้แหละครับคือความเป็นโยนอย่างแรกเวลาเราเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับทุกๆการเป็นเจ้าของธุรกิจมันต้องมีการลงทุน คุณคงเห็นละคุณต้องลงทุนทั้งหมด3อย่างอย่างที่คุณได้อ่านนะครับ ทีนี้ลงทุนอย่างแรกคือเวลาเขาว่าลงเวลานะครับไม่ใช่หมายถึงคุณแบ่งเวลาเยอะกับการไปขายของแนะนำสินค้าช่วงแรกหรือไปชวนเพื่อนช่วงแรก เวลาที่ผมอยากให้คุณแบ่งเยอะที่สุดในช่วงแรกนะครับคือเวลาของเขาว่าการเรียนรู้ตามระบบนะครับซึ่งการที่คุณเป็นคนที่รักในเรียนรู้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะชวนเพื่อนถูกต้องตามระบบ แต่ถ้าคุณนะครับเอาเวลาช่วงแรกไปชวนเพื่อนซะเยอะ ต่อให้คุณชวนได้นะครับก็ไม่ได้เป็นผลสำเร็จนะครับเพราะมันจะเป็นการชวนแบบงงๆนะครับหรือผมเรียกในที่นี้ว่าตัดไม้ทำลายป่า ชวนไม่ได้บางทีก็เสียเพื่อนบางทีเพื่อนเนี่ยก็ทัศนคติไม่ดีกับธุรกิจหรือต่อให้ชวนได้นะครับเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยก็เข้าแบบผิดระบบเข้ามาไม่ทำตามระบบเข้ามาแล้วไม่มีสามคิดสุดท้ายนี่องค์กรก็เติบโตได้ยากเพราะฉะนั้นคือ การที่คุณเนี่ยจะไม่ทำลายป่าสิ่งที่คุณต้องทำนะครับคือคุณต้องเรียนรู้การถนอมรายชื่อ การถนอมรายชื่อคือมันจะมีทั้งหมด4ขั้นตอน ซึ่งอยากให้คุณนะครับมีโอกาสเอาตรงเนี้ย ไปลองคุยกับโค้ชของคุณดูว่าคุณอ่านคู่มือมาละคุณได้ฟังคุณทอม wrap up ได้ฟังคุณทอมสรุปแล้วคุณอยากจะทำการถนอมรายชื่อก่อนเพราะคุณต้องการให้รายชื่อที่คุณมีนะครับใช้เขาเรียกว่าขยายเครือข่ายอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดจากนั้นเนี่ย เมื่อคุณแบ่งเวลาเรียนรู้แล้ว คุณต้องสร้างนิสัยใหม่คำว่านิสัยใหม่คืออะไรผมเชื่อว่า คนส่วนมากนะครับ ตั้งแต่เรียนจบการศึกษามหาลัยมาเลยเราอาจจะรู้สึกว่าโลกของเราเนี่ยคือโลกของการทำงานเราคงอาจจะไม่มีเวลานะครับอ่านหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมา และเวลาเราขึ้นรถเราฟังเพลงในห้องนะครับผมว่าคุณอาจจะเปิด YouTube แล้วก็ตั้งฟังเพลงของคุณไปเรื่อยๆหรือคุณเปิด YouTube ดูละครหลังข่าวนะครับยากมากเลยที่วันนี้เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยตัวเองเป็นการอ่านหนังสือก่อนนอนวันละ30หน้า50หน้าเราจะเปิด YouTube แล้วก็ดูสื่อเราจะขึ้นรถแล้วก็เปิดลิงก์สื่อต่างๆฟังสิ่งเหล่านี้ผมบอกเลยว่ามันคือการเปลี่ยนตัวตนใหม่นะครับให้คุณมีนิสัยใหม่ในการฟังเริ่มจาก ฟังสื่อต่างๆนะครับที่เป็นลิงก์นะครับที่เป็นคลิปนะครับลองฟังดูว่าจะเป็นเวลาขับรถเวลาออกกำลังกายหรือเปลี่ยนจากการดูละครเป็นพวกนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะครับขอให้คุณเริ่มเล่าให้ upline ฟัง upline คุณนะครับ จะบอกคุณเลยว่าประโยชน์ของมันเนี่ยคืออะไร นอกจากนั้นนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของหนังสือ คนเรานะครับจะมีการเรียนรู้เนี่ยหลายรูปแบบทั้งการฟังการอ่านการเห็นการลงมือทำแต่ละคนเนี่ยมีการเรียนรู้นะครับที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยมีหนังสือให้คุณอ่านด้วยซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะมีหลายเล่มนะครับลองสร้างนิสัยอ่านหนังสือแต่ละวันแต่ละวันก่อนนอนให้ได้หรือตื่นเช้ามาอ่านสักครึ่งชั่วโมงก่อนออกจากบ้านนะครับตรงนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องของการจัดตารางเรียนรู้ในที่ประชุม เมื่อคุณอ่านคู่มือข้ามจบแล้วเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณเข้าใจว่าการประชุมเนี่ย จริงๆไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่แบ่งเป็นการประชุมรายเดือน แล้วก็รายสัปดาห์มี2รูปแบบที่เป็นการประชุมที่ทางทีมของคุณเนี่ยจัดให้นะครับรายเดือนคืออะไรรายเดือนคืองานอย่างงาน Reborn งาน Fight Your Fat หรืองานเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับซึ่ง1เดือนเนี่ยอาจจะมี1หรือ2ครั้งส่วนมากมักจะมีวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับจากนั้นเนี่ยงานรายสัปดาห์คือเรียกว่า center ซึ่งก็จะมีเป็นประจำนะครับ วันเดียวกันอาจจะวันอังคารหรือวันพุธก็ว่ากันไปแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีสัปดาห์ center สัปดาห์ละ1วัน นอกจากนั้นเห็นไหมครับสีฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นวันว่างละถามว่าวันว่างทำอะไร เวลาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับคำว่าว่างๆค่อยทำกับหาเวลาว่างไปทำต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นคืออยากให้เราทุกคนเนี่ยลองนะครับจัดเวลานะครับแล้วเอาเวลาว่างที่คุณจัดได้เนี่ยลงมือทำธุรกิจเครือข่ายเรียกว่างานรายวันงานรายวันคืองานแนะนำสินค้างานชวนเพื่อนใหม่งานเรียนรู้จาก upline หรืองานสอนงานทีมงานใหม่ๆนะครับตรงนี้เรียกว่างานรายวัน จำไว้นะครับ อย่ารอให้ว่างๆค่อยทำเครือข่ายนะครับ คุณจะไม่ได้ทำเลย ทีนี้ในกลุ่มของเรานะครับ จะมีคู่มือเล่มหนึ่งชื่อว่า Work Plan เป็นสมุดในการที่ทำให้คุณเนี่ยช่วยลงตารางงานของคุณนะครับจำไว้นะครับ การทำเครือข่ายเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจคุณต้องบริหารเวลาเอง เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณนะครับไม่ลงตารางงานรายสัปดาห์ ไม่ลงธุระส่วนตัว ไม่ลงการทำงานรายวัน บางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยบริหารเวลาไม่ถูก เสียงานบ้างก็มีละหรือรู้สึกว่าเสียเวลาไม่ได้ทำงานเลยบ้างก็มีละหรือบางทีคือคุณ ทำเครือข่าย คุณอยากประสบความสำเร็จคุณมีเป้าหมาย แต่คุณลืมจัดเวลาในการเซตงานรายวันรายสัปดาห์ รายเดือนกับการทำเครือข่าย สุดท้ายคือคุณทำสเปะสปะครับ งานรายเดือนสำคัญคุณไม่ได้เข้า แต่คุณเอาเวลาไปทำงานรายวัน สุดท้ายก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะเรื่องเนี้ยสำคัญเลยคือ คุณต้องลงงานรายเดือนก่อน จากนั้นลงงานรายสัปดาห์ แล้วถึงค่อย ทำงานรายวันเพื่อป้อนคนเข้างานรายสัปดาห์แล้วก็งานรายเดือน เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ลองปรึกษาโค้ชของคุณดูอีกทีนึงว่ากลุ่มของคุณเนี่ยมีงานแต่ละงานเนี่ยยังไงบ้างแต่ละเดือน ทีนี้เรื่องเวลานะครับ ในหน้าเนี่ยอยากให้คุณรู้ว่า คนทุกคนมีเวลาเท่ากันหมด แต่ต่างกันที่ 8 ชั่วโมงของคนจนเนี่ยมักเอาไปใช้เงิน 8 ชั่วโมงคนรวยเนี่ยมักเอามาหาเงิน ทีนี้นะครับวันเนี้ยคุณกำลังเอา 8 ชั่วโมงหลังเลิกงานหรือหลังทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมาทำการหาเงินอยู่นะครับ ซึ่งทีเนี้ยคุณต้องเริ่มลงแรงละ คำว่าลงแรงก็คือในมุมของผมคือนะครับ การที่คุณนะครับเหนื่อยเพิ่มขึ้น ยอมแลกเพิ่มขึ้น ยอมกลับดึกเพิ่มขึ้น ผมมักจะพูดกับทีมงานเสมอเลยว่า ผมไม่เคยบอกใครว่างานเครือข่ายเนี่ยเป็นงานง่าย ๆ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมบอกเลยงานเครือข่าย ทุกคนที่เข้ามาทำในช่วงประมาณ 1-3 เดือนแรกนะครับ คุณอาจจะเริ่มเสียสมดุลชีวิต คุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณเนี่ยนอนดึกขึ้นจังเลย แล้วถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่ ซึ่งส่วนมากผมแนะนำว่าตอนเริ่มต้นนะครับ คุณควรทำเครือข่ายคู่งานประจำอยู่แล้ว พอคุณนอนดึกขึ้น แต่คุณต้องตื่นเช้าเหมือนเดิม คุณจะมีอาการเพลียตอนกลางวันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะตอนเนี้ยคุณกำลังทำงานที่เรียกว่างานสร้างชีวิต ตอนกลางวันเนี่ยคุณทำงานละเป็นงานเลี้ยงชีวิต แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละปี แต่ตกเย็นนะครับแทนที่แต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีเวลาไปช้อปปิ้งไปดูหนังไปฟังเพลงพูดง่ายๆ คือเอาเวลาไปใช้เงินนะครับ แต่คุณเนี่ยไม่มีละ คุณต้องมาเข้าประชุมกลับบ้านแทนที่คุณจะดูละครหลังข่าว คุณต้องมาอ่านหนังสือ กลับบ้านแทนที่คุณจะได้เข้าบ้านเลยบางทีคุณต้องนัดเพื่อนเพื่อแนะนำธุรกิจแนะนำสินค้า สิ่งเหล่านี้ผมเรียกว่าการลงแรงการเหนื่อยเพิ่มขึ้น คุณต้องยอมแลกครับ คุณต้องยอมเลื่อนนัดบางอย่าง เพราะวันนี้คุณต้องกล้าเลือกเครือข่ายเป็น first priority สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคุณเพียงแค่แบ่งเศษเวลามาทำ สุดท้ายคือคุณจะได้แค่เศษความสำเร็จ ตรงนี้แหละครับ คุณต้องกล้าที่จะลงแรง ทีนี้ทุกๆ ครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับ ผมอยากให้คุณท่องคาถานี้ไว้เลยว่า เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเหนื่อยไม่กี่ปีสบายตลอดชีวิต ฟังตรงนี้ลองพูดตามนะครับอย่าล้อเล่นนะครับเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเหนื่อยไม่กี่ปีสบายตลอดชีวิตถ้าคุณกลับบ้านดึกคุณลองบอกตัวเองว่า เราจะยอมกลับดึก เพื่อที่เราไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งครับเมื่อคุณประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะมีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับตรงนี้ จากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีกิจกรรมที่คุณต้องเดินทางออกนอกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็น center สปอนเซอร์ทำ house หรือนั่นนอกรอบทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเดินทางไกลขึ้นแล้วก็หนักขึ้นแต่วันนี้ผมอยากให้คุณเห็นความคุ้มค่าจากการที่คุณมีเป้าหมายด้วยคุณถึงจะสามารถดำเนินตรงนี้ต่อไปได้เรื่องของการลงเงิน ในธุรกิจเนี่ยมันคือการลงทุนเลยฮะคุณต้องซื้อสินค้าใช้เองคุณต้องซื้อสื่อเองคำถามคือทำไมต้องซื้อเองทำไม upline ถึงไม่ได้ซื้อให้นี่แหละครับคือตัวชี้วัดเลยว่าเราเนี่ยมีความคิดแบบ your own business หรือยังนะครับถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบัตรงานหรือสื่อต่างๆเนี่ย upline ต้องซื้อให้แสดงว่าเรากำลังคิดแบบการเป็น employee หรือลูกจ้างเพราะถ้าเกิดเราไปเป็นลูกจ้างนะครับเราเข้าไปสมัครงานเนี่ยแน่นอนคืออุปกรณ์ในการสื่อสารในการขายทุกอย่างเนี่ยบริษัทเป็นคนซื้อให้กับเซลล์หมดซื้อให้ลูกจ้างหมดแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเปิดร้านเองคุณเป็นเจ้าของธุรกิจยังไงคุณต้องซื้อทุกอย่างเองหมดแน่นอนทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เมื่อคุณลงทุนแล้วเนี่ยอย่าตกใจว่าช่วงแรกทำไมเงินในบัญชีคุณถึงลดลงเป็นเรื่องปกติครับวันนี้คำถามที่ผมอยากจะถามคุณคือถ้าคุณเนี่ย กำลังทำงานประจำอยู่แล้ววันหนึ่งคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจคำถามคือคุณจะเอาเงินที่ไหนครับมาเปิดร้านมาลงทุนทำธุรกิจของคุณนะครับคำตอบก็คือคุณก็จะเอาเงินเก็บจากการที่คุณทำงานมาเนี่ย3 ปี 5 ปี 10 ปีไปลงทุนทำธุรกิจว่าจะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหรือแม้กระทั่งหลักล้านเผลอๆเนี่ยคุณต้องกู้เพิ่มด้วยซ้ำเห็นไหมครับว่าคำว่าเจ้าของธุรกิจอะยังไงต้องลงทุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคืออย่าแปลกใจและอย่าตกใจนะครับว่าการเริ่มธุรกิจเครือข่ายเดือน2เดือนแรกเนี่ยยังไงคือคุณต้องมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะสูงกว่ารายรับอยู่แล้วนะครับเพราะคุณกำลังเริ่มธุรกิจเดือนแรก แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณนะครับก็คือความคุ้มค่าและความแตกต่างในการลงทุนเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลย ในธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยยิ่งผลประกอบการสูงก็ยิ่งต้องลงทุนเพิ่มยิ่งผลประกอบการสูงค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจก็สูงตามด้วยแต่ในธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่เลยรายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ไม่มีความเสี่ยงเหตุผลเพราะการลงทุนส่วนมากเป็นการลงทุนในการซื้อสินค้ามาใช้แล้วก็การเรียนรู้พูดตรงๆเลยคือสินค้าที่ซื้อมาใช้เนี่ยต่อให้ทำไม่สำเร็จก็ซื้อกินซื้อใช้หมดอยู่ดี การฝึกฝนตัวเองเรียนรู้อ่านหนังสือทุกอย่างนะครับต่อให้วันหนึ่งเนี่ยไม่ทำธุรกิจนี้ต่อความเป็น leadership ภาวะผู้นำการบริหารจัดการนะครับการมี skill การขาย skill พวกนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้กับหลายๆอาชีพในโลกเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงข้อดีคือทยอยลงทุนได้ด้วย ไม่ต้องลงทีเดียวแบบโอ้โหซื้อหมดแคตตาล็อกเลยเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับค่อยๆทยอยซื้อตามกำลังที่คุณมีได้และสุดท้ายคือมันง่ายมากในการที่คุณจะคำนวณความคุ้มค่าและค่าใช้จ่ายนะครับข้อนี้ดีมากๆเลยทีเดียวก็ลองดูนะครับ ลองตอบคำถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณลงทุนไปกี่บาทละ แล้วคือมันใช้เวลาคืนทุนประมาณกี่บาท แต่กับสิ่งที่เคยเจอมาในชีวิตถ้าคุณเอาค่าการศึกษาค่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นต้นทุนด้วยคำถามคือคุณจ่ายเงินเรียนหนังสือเนี่ยมากี่ปีละกี่บาทคุณทำงานได้เงินเดือนกี่บาทรายเหลือกี่บาทถ้าเอามาหารกันเนี่ยกี่ปีคืนทุน ทางธุรกิจส่วนตัวลงไปเป็นแสนเป็นล้านนะครับลองดูว่าผลประกอบการกำไรเดือนกี่บาทเอาไปหารดูหาจุดคุ้มทุนดูว่าใช้เวลากี่เดือนจะทำให้คุณรู้เลยนะครับว่าตรงนี้แหละ มันคือจุดคุ้มทุนที่เร็วกว่าเยอะมาก นะครับเมื่อ อ่านคิดที่1จบ ลองอ่านนิทานเรื่องช่างไม้ดูนี่ฮะเรื่องนี้ที่ผมเลือกมาในคู่มือเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องแรกเลยเพราะเป็นนิทานที่ผมเนี่ยชอบมากๆที่สุดเรื่องนึงในชีวิตการทำธุรกิจนี้เลยผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเวลาไปสมัครงานนะครับ หัวหน้างานถามเราว่าคุณทำอะไรเป็นบ้างคุณบอกหมดเลยว่าคุณอ่านหนังสือเต็มที่พัฒนาตัวเองได้คอมพิวเตอร์เป็นภาษาอังกฤษได้ขับรถได้คุณอย่างกับซูเปอร์แมนเลยเพียงเพราะคุณต้องการเงินเดือน 20,000 30,000 50,000 แต่พอมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือธุรกิจเครือข่ายนี่แหละ ถ้าคุณไม่เข้าใจเขาว่ามันคือธุรกิจส่วนตัวนะครับบางครั้งคืออันนู้นก็ไม่เป็นอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้คุณลองถามดูตัวเองดูสิครับว่าถ้าวันเนี้ยคุณทำเฉพาะสิ่งที่คุณทำได้แล้วคุณจะเติบโตมากกว่าเดิมได้ยังไงจริงไหมครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องฝึกสิ่งที่คุณทำไม่ได้เพื่อคุณจะสร้างธุรกิจของคุณน่ะให้เติบโตได้จริงๆนี่คือเรื่องสำคัญมากนะครับกับการที่คุณเนี่ยต้องพิถีพิถันกับงานของตัวเอง ไม่ใช่พิถีพิถันกับงานของนายจ้างนะครับวันนี้ลองดูนะครับบทนี้นี่ค่ะเรื่องนี้ดีมาก ทีนี้เรามาดูคิดที่2นะครับคิดที่2เนี่ยคือ this is long term business ก็คือนี่คือธุรกิจระยะยาวอย่างที่ผมได้เล่าไปในเรื่องของการลงทุนแล้วเห็นไหมครับว่าคือธุรกิจเนี่ยในช่วงเดือน2เดือนแรกเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งค่าสินค้าค่าสื่อเนี่ยที่มันสูงกว่ารายได้ที่คุณได้จากธุรกิจนี้เหมือนตัวอย่างของผมเองเนี่ยผมทำเดือนแรกผมลงทุนซื้อสินค้าเข้าสัมมนาซื้อสื่อเนี่ยผมว่ามีครับประมาณเกือบๆ10,000นะครับตอนนั้นขณะผมเป็นนักศึกษานะพูดง่ายๆคือเงินเก็บที่เก็บมาจากอั่งเปาจากตรุษจีนอะไรเนี่ยเกือบเกลี้ยงเลยแต่ผมได้เงินจากเดือนแรกในการทำธุรกิจเนี่ยประมาณแค่600กว่าบาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับค่าใช้จ่ายสูงลิบแต่รายได้เนี่ยจุ๋มจิ๋มเองแต่พอยิ่งทำไปนะครับค่าใช้จ่ายยังคงเท่าเดิมและได้เพิ่มขึ้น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 มันก็แซงไปเยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในคู่มือเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าการทำงานทั่วๆไปเนี่ยเหมือนเราปลูกนะครับพืชล้มลุกนะครับหรือปลูกถั่วงอกนั่นเองแป๊บๆมันก็เก็บผลได้ละแต่มันต้องปลูกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะปลูกพืชนะครับยืนต้นนะครับในที่นี้ผมกำลังพูดถึงการปลูกยางพาราซึ่งแน่นอนคือในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังเก็บเกี่ยวน้ำยางไม่ได้นะครับแต่ระยะยาวเนี่ยคุณไม่ต้องดูแลมันเยอะมากนี่คือคำว่า long term business ซึ่งในธุรกิจเนี่ยผมอยากให้วันนี้นะครับเราลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ง่ายนะครับที่คุณจะคืนทุนในระยะเวลาประมาณ 1-2 ปี แต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าใน 1 ปีแรกเนี่ยก็คืนทุนละพูดตรงๆไม่ถึง1 ปีได้ซ้ำประมาณ 6 เดือนแรกเนี่ยผมว่าคุณคืนทุนหมดละกำไรเกือบหมดละทีนี้คือจุดที่มันจะคุ้มค่าเนี่ย นะครับผมแบ่งเป็นทั้งหมด3ระดับในการวัดระยะความสำเร็จนะครับเป้าหมายแรกคือ 3-6 เดือน นะครับคุณจะถึงจุดคุ้มทุนรายได้ 2-4 หมื่นบาทนะครับตำแหน่งประมาณอความารีน ต่อไปคือ 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยคุณสามารถลองตั้งเป้าหมายเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ก็คือรายได้ 100,000 บาทนะครับจากนั้นเนี่ยการที่คุณจะรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยคุณเข้ามาแล้วคุ้มค่าคุณเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยทีเดียวนะครับคุณมีอิสรภาพทางการเงินก็คือ 3-5 ปีที่ 3-5 แสนบาทนะครับซึ่งลองดูนะครับว่าต่อให้คุณไม่ทำธุรกิจนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณก็ดำเนินชีวิตไปอีก 3-5 ปีแต่อีก 3-5 ปีเนี่ยคุณจะมีรายได้ถึงแสนหรือเปล่าแล้วคุณจะมีอิสรภาพทางการเงินที่ 3-5 แสนหรือเปล่าไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคืออย่าเอาผลลัพธ์ 1-2 เดือนแรก มาเปรียบเทียบกับงานที่คุณทำมา5 ปี 10 ปีกับธุรกิจที่คุณลงทุนเนี่ยเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับมันเทียบกันไม่ได้อย่างนั้นธุรกิจเครือข่ายคือคุณจะลงทุนได้และคุณวัดความคุ้มค่านะครับที่6 เดือนแล้วคุณจะมีอิสรภาพนะครับที่ 3-5 ปีเพราะมันคือธุรกิจระยะยาวนะครับตรงนี้คิดที่3นะครับสุดท้ายแล้วของบทนี้ก็คือ helping people to help themselves ก็คือคุณต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้สิ่งที่ผมมักจะถามหลายๆคนเสมอก็คือนะครับวันนี้ระหว่างการมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นสอนงานผู้อื่นได้ กับการที่คุณเนี่ยไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่คุณเนี่ยฟลุกหรือบังเอิญเจอคนเก่งเข้ามาในองค์กรคุณคิดว่าอะไรเนี่ยจะทำให้คุณเติบโตมากกว่ากันในระยะยาวนะครับเชื่อว่าคุณคงตอบตัวเองได้อยู่แล้วนะครับว่า อะไรก็ตามที่มันไม่ได้สร้างจากมือตัวเองอะนะครับมันไม่สามารถทำซ้ำได้คือเรียกว่าฟลุกแต่ถ้าคุณมีความสามารถในการสอนงานนะครับคุณจะสอนงานคนกี่คนในองค์กรก็ได้สิ่งนี้นะครับผมเรียกมันว่าการที่คุณเนี่ยต้องมีแนวคิดว่าคุณต้องเก่งก่อน คุณต้องเป็นผู้นำก่อนเพราะวันนี้ธุรกิจนี้นะครับคุณต้องช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จนะครับเรียกง่ายๆคือวันนี้ คุณต้องตกปลาเองเป็น คุณต้อง ขอให้ upline สอนคุณตกปลาไม่ใช่คุณขอให้ upline เนี่ยตกปลาให้คุณกินนะครับอย่าหวังผลลัพธ์จากการที่ upline เนี่ยไปช่วยแนะนำ reborn ให้คุณอย่าหวังผลลัพธ์จากการที่ให้ upline เนี่ยไปช่วยคุณชวนคน แต่คุณต้องสนใจที่กระบวนการสนใจที่วิธีการในการที่เขาเนี่ยแนะนำสินค้าหรือชวนคนให้ได้นะครับตรงนี้มันคือการ ฝึกให้คุณเนี่ยรู้แนวคิดข้อที่3ข้อนี้ และเมื่อคุณเรียนรู้แนวคิดข้อนี้แล้วครับในเบื้องต้นขอให้คุณรู้ว่าการสอนงานเบื้องต้นในระบบ S55 เนี่ยมันมีเรื่องไม่กี่เรื่องเองนะครับเริ่มจากการสอนชุดสมัคร การสอนทำธุรกรรมในเว็บไซต์ การแนะนำให้ทำ Five Star การสอนงานพื้นฐาน5สอน และ การออกไปทำ5ค้นหานะครับไม่ว่าจะเป็นการแนะนำ reborn หรือ5ค้นหาเรื่องกับการชวนคนซึ่งทั้งหมดเนี่ยขอให้คุณเริ่มต้นจากการที่คุณเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดีก่อน เริ่มเป็นนักเรียนที่ดีได้นะครับจากนั้นเนี่ยคุณลองถามตัวเองว่า ใน 5 อย่างง่ายๆเนี่ยคุณสามารถเริ่มต้นที่จะเริ่มสอนทีมงานได้หรือยังนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสรุปแนวคิดนะครับ เรื่อง 3 คิด Did Your Own Business Long Term Business แล้วก็ Helping People to Help Themselves นะครับ จบจากนี้นะครับ ลองนะครับเปิดไปหน้าสุดท้าย ลองดาวน์โหลดการบ้านมาลองทำดู เชื่อว่าถ้าอ่านจบ ฟังผม wrap up ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 20 กว่านาที แล้วก็ลองเปิดการบ้านมาทำนะครับ คุณจะเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่มีมุมมอง3คิดแน่นอนที่เหลือนะครับ ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองข้างใน โลกข้างนอกของคุณจะเริ่มเปลี่ยนตามครับ สวัสดีครับ